สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแจกสูตรวิธีการทำแหนมเอ็นไก่ทอดนะคะ สูตรของเราจะเป็นสูตรบ้านๆนะคะ สามารถทำกินเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีเกลือ น้ำตาล รสดี กระเทียมนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือข้าวเหนียวนะคะ ขั้นตอนการใส่ส่วนผสมนะคะ ขั้นตอนแรกเลยคือการใส่เกลือ ครึ่งช้อนนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยรสดีนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ตามไปด้วยน้ำตาลนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วตามด้วยกระเทียมนะคะ จะหอมไม่หอมก็ขึ้นอยู่กับกระเทียมนะคะ ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยข้าวเหนียวนะคะ สิ่งสำคัญเลยจะเปรี้ยวไม่เปรี้ยวอยู่ที่ข้าวนะคะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกไปเลย หลังจากคลุกเคล้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไก่ใส่ในกล่องเลย หลังจากนั้นเราก็นำฝามาปิดนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้อากาศเข้าไปนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ 2-3 วันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย